สำหรับคนเป็นพ่ออย่างผม ผมก็มีความรู้สึกอยากจะบอกกับทุกๆคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เนาะ ก็ ผมเชื่อว่ามันเป็นหนึ่งความประทับใจที่พ่อแม่หลายๆคน มีความรู้สึกแบบนี้เนาะซึ่งผมก็เป็นหนึ่งคนในนั้นที่ มีโอกาสได้รู้สึกถึงความสุขที่ ได้เห็นความสำเร็จของลูก แม้มันจะเป็นเรื่องเล็กๆแต่สำหรับผมมันมีค่าและก็ยิ่งใหญ่มากนี่คืองานกีฬาสีที่ลูกสาวของผมวัย4 ขวบได้ลงแข่งขันในการวิ่งระยะ 30 เมตร ซึ่งมันเป็น ความประทับใจที่ นะบอกเลยว่ามันโคตรรู้สึกดีแล้วก็เป็นโอกาสที่ลูกของเราได้แบบเป็นตัวแทนของโรงเรียนชาวไร่ซึ่งเป็นโรงเรียนในพื้นที่ที่ผมอยู่ ได้มีโอกาสเข้ามาร่วมแสดงความสามารถนั่นก็คือเป็นตัวแทนโรงเรียน ไปแข่งกีฬาสี มีทั้งหมด 13 โรงเรียน ระหว่างนี้ก็เป็นช่วงที่กำลังจะเริ่มแข่งวิ่งทางตรงนะครับผมบอกเลยว่าผมมีความสุขมากที่ได้เห็นช็อตนี้ และแล้วการแข่งขัน ก็เริ่มขึ้นครับ จังหวะนี้ลองฟังเสียงดูนะครับว่ากองเชียร์ของเราเขาได้พูดว่าอะไร <laughs> เชื่อไหมว่าจังหวะเนี้ยผมแบบ คือแบบหลุดเลยอ่ะคือแบบโคตรดีใจอ่ะมันเป็นอารมณ์ที่แบบลูกได้ที่หนึ่งอ่ะมันเป็นแบบนะอารมณ์พ่อแม่ บอกเลยว่านะ ใครเห็นลูกได้ที่หนึ่งแล้วผมเชื่อว่าต้องมีความสุขเหมือนผมอ่ะ ก็บางคนอาจจะไม่หวังนะผมก็ไม่ได้หวังขนาดเนี้ยแต่ว่านะมันคือความสุขอ่ะทำไงได้อ่ะ เขาตอบแทนเราด้วยการแบบได้แชมป์อ่ะ ขิงอ่ะ <laughs> รักจังลูกรักของพ่อ